สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง mslaz กับ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ ว่ามันแตกต่างกันอะไรตรงไหนบ้าง เพราะว่าผมก็ใช้งานมาพักใหญ่แล้วนะครับ จะใช้ mslaz มานานกว่า เอ็ม ที สิบห้า นะครับ เอ็ม ที สิบห้า นี่ก็จะเข้าปีที่สองแล้ว อันดับแรกผมจะให้ดูที่กุญแจก่อนเลยครับ ที่เป็นโลโก้แดงเนี่ยจะเป็นกุญแจของ เอ็ม ที สิบห้า ผมซื้อซิลิโคนมาใส่ แล้วก็สายเหลืองเนี่ยจะเป็นกุญแจของ mslaz นะ ดูจากการใช้นะครับ มันก็จะสึกหน่อย เพราะว่าใช้มานาน อันดับแรกเลยข้อแตกต่างของมันที่เรารู้กันดี ก็คือว่าขนาดของ ซี ซี mslaz เนี่ยเขาจะให้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ส่วน เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยจะให้มา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี แต่เวลาการขับขี่เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเลยที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือขนาดของหน้าจอครับ ของ mslaz เนี่ยเขาจะทำหน้าจอมาน้อยกว่า เอ็ม ที สิบห้า นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันคือ เขาจะแสดงผลมาให้เราครบเลยนะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนโหวตไปกดดูนาฬิกานะครับ เพราะว่าเขาจะแสดงตรงนี้เลย เวลาเราขี่รถไปทำงานเร่งรีบอย่างเงี้ย เป็นผมเนี่ยผมจะต้องดูนาฬิกาตลอดนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าเวลานี้ถึงจุดไหน เวลาไหนถึงจุดนี้ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ถึงมันจะจอเล็กแต่มันก็บอกควบในจอเดียวกัน อ่า แต่ว่าลักษณะการบอกความเร็วหรือว่าความเร็วรอบนะครับ เป็นตัวเลขเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ mslaz เนี่ยจะไม่มีไฟบอกเกียร์มาให้นะครับ แต่ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยจะมีไฟบอกเกียร์มาให้อ่ะต่อไปจะเป็นลักษณะ body ของถังน้ำมันครับ ของ mslaz เนี่ยถังน้ำมันมันจะมีลักษณะ body ที่อวบอูมกว่าของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ย ของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยมันจะมีลักษณะที่เรียวกว่า mslaz นะครับ ถ้าเกิดเราขึ้นคล่อมขี่เนี่ยเราจะรู้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นรูปทรงของเบาะ mslaz จะให้เป็นเบาะสองตอนมานะ อันนี้ของคนขี่ของคนซ้อนก็จะมีลักษณะสูงหน่อย เวลาคนขี่นั่งลงไปเนี่ยมันก็จะล็อกพอดี ล็อกไข่ ล็อกตูดด้านหลังนะครับ ส่วนของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยมันจะให้เป็นเบาะตอนเดียวมานะครับ เป็นตอนเดียวยาวเลย คนขี่เนี่ยสามารถขยับตูดมานั่งตรงนี้ได้นะ เวลาขี่ทางไกลแล้วก็รู้สึกเมื่อย ต่อไปจุดเด่นๆเลย ที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือ รูปโฉมด้านหน้าครับ และด้านหลัง นี่ครับ อันนี้เป็นโฉมด้านหน้าของ M Slash ก็ดูสวยเท่ดี มองไปมองมาก็คล้ายๆ Z และนี้นะครับ โฉมด้านหน้าของ เอ็ม ที สิบห้า มองไปมองมาเหมือนหุ่นยนต์ เหมือนบับเบิลบี เหมือนตั๊กแตน มองได้หลายอย่างนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างเด่นๆเลย และด้านหลังครับ แน่นอนครับ เพราะว่ารถมันทำคนละรุ่นกัน ออกมาคนละปีกัน นี่ครับ อันนี้คือด้านหลังของ M Slash จะทำไฟเลี้ยวมาแบบนี้ เอ้ย ไฟเลี้ยวก็คือเหมือนกันนะครับ โทษทีนี่ ไฟท้ายครับ และนี่ก็จะเป็นไฟท้ายของ เอ็ม ที สิบห้า ครับ ส่วนไฟเลี้ยวเหมือนกัน ที่สีมันแตกต่างกัน เพราะว่า M Slash ผมเปลี่ยนไฟเลี้ยวใหม่นะ เป็นสีสโมก มันก็เลยเป็นสีลมดำอย่างนี้สำหรับไฟเลี้ยว ต่อไปครับ จะเป็นตำแหน่งของกระปุกน้ำมันเบรกของ เอ็ม ที สิบห้า กระปุกน้ำมันเบรกจะออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับ เห็นไหม นี่ทำให้เราเห็นแล้วก็ข้อดีของมันคือเรา service ง่าย เวลาเราจะเติมน้ำมันเบรกนะครับ ส่วนของ M Slash มันจะฝังหลบอยู่ในเฟรมครับ นี่เลย จะอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้าเราจะ service หรือว่าซ่อมซ่อมแซมมันนะครับ เราต้องเปิดเบาะ เปิดเฟรมชิ้นนี้และชิ้นนี้ แล้วก็จะมีน็อต ผมไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไร อาจจะเป็นเบอร์สิบนะครับ ขันกระปุกน้ำมันเบรกมันออกมานะครับ มันก็จะยุ่งยากกว่าของ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ อันนี้จะเป็นข้อเสียของมัน ต่อไปครับ ก็จะเป็นกันกันดีดเดิมนะครับ ที่เขาให้มาของ M Slash เนี่ย ที่ผมสังเกตดูเนี่ย มันจะมีขนาดสั้นกว่าของ เอ็ม ที สิบห้า นะ ของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ย มันจะยาวกว่า ที่ออกจากตูดรถมา ผมก็เอามือวัดแล้วแหละ ของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ย เขาให้มายาวกว่านะ ของ M Slash เนี่ย จะเป็นเหล็กสีขาวมาให้ ส่วนของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ย เขาก็จะทำสีดำเงามาให้เลยนะครับ แต่พูดถึงเรื่องการดีดกันโคลนเนี่ย ผมว่าประสิทธิภาพมันแย่พอกัน เพราะว่าทั้งสองรุ่นเนี้ย หน้าฝนเนี่ย มันกันโคลนดีดขึ้นมาหาเราไม่ได้เลย เราต้องไปใส่กันดีดเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝน อันนี้เป็นหน้าแล้งไง เป็นหน้าหนาวอยู่ ผมเลยใส่ท้ายเดิมก่อน ยังไม่ได้ใส่กันดีดนะครับ เน้นขี่เดิมก่อน และต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรูใส่น็อตสปูลนะครับ ที่สวิงอาร์มที่เราเอาไว้ยกรถเนี่ย ผมว่าของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ย เขาให้มาดีมากเลยนะ เพราะว่าเดิมๆเนี่ย เขาให้รูน็อตเรามาเลย เนี่ย เราซื้อน็อตสปูลยกรถมาเนี่ย เราสามารถมาหมุนใส่ได้เลยครับ เขาให้รูใส่มาทั้งสองข้างเลย ทำเกลียวมาให้เรียบร้อยด้วย เนี่ยครับ ให้มาทั้งสองข้างนะครับ สำหรับ เอ็ม ที สิบห้า ง่ายมาก แต่ของ M Slash ผมไม่รู้ว่าคันอื่นเป็นยังไงนะ แต่คันของผมครับ M Slash เขาไม่ได้ให้น็อตที่ใส่รูสปูลมาให้นะครับ เนี่ยครับ เขาจะทำเป็นแบบนูนๆตันๆไว้นะครับ ทั้งสองฝั่ง ถ้าเราจะใส่สปูล ถ้าเราไม่เจาะตรงนี้เอง เราก็ต้องหาซื้อสปูลที่แบบใส่เกลียวติดกับเพลาหลังตรงนี้มานะครับ มันก็จะมีขายอยู่ ซึ่งมันก็จะดูยุ่งยากกว่าของ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของรูเสียบกุญแจนะครับ ที่เราจะใช้ในการเปิดเบาะของตัวรถ ของ M Slash จะอยู่ด้านข้างตัวรถฝั่งซ้ายมือเลยของเรา ถ้าเกิดเราขึ้นคล่อมขี่ รูกุญแจจะอยู่ที่ตำแหน่งระดับหัวเข่าซ้ายเรา นี่ครับ จะอยู่ข้างตัวรถตรงนี้เลย นี่ เวลาเราขันเปิดเบาะปุ๊บ เราก็จะเปิดได้จากเบาะเล็ก อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ เปิดปุ๊บ เราหยิบขึ้นมา เราก็จะเปิดได้ เบาะเล็ก จะมีช่องใส่ของให้นิดหน่อย เรียกว่าใส่โทรศัพท์ไม่ได้อะ ใส่เงินแบงค์ได้ ใส่เงินเหรียญได้ แต่ใส่ของมีค่าก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากลัวหล่นหายเนาะ อ่ะ จบไป เวลาปิดแล้วก็มันจะมีเงี่ยงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เงี่ยงไปก่อน ก็ดันปิด ปุ๊บ นี่ แต่ครับ แต่ของ เอ็ม ที สิบห้า รูตำแหน่งขันกุญแจเปิดเบาะ เออ ที่แรกผมเดินหารอบคันเลย นี่ครับ มาอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า จะอยู่ใต้นี้ครับ นี่ จะอยู่ใต้ซุ้มล้อครับนี่ครับที่เห็นฝามันออกมาเนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็กุญแจสอดไข่สอดเข้าไปแล้วก็หมุนบิด เบาะของ เอ็ม ที สิบห้า ก็จะสามารถ ยกเปิดได้เลย แต่ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ เพราะว่า มันจะใส่ค่อนข้าง ลำบากนิดนึง ถ้าเกิดเราเปิดนะ ต้องใช้เวลา เนี่ยครับ ตำแหน่งมันก็ต่างกันเนาะ ส่วนโครงบอดี้นะครับ ผมคิดว่าโครงตรงเนี้ย เนี่ย เหมือนกันนะครับ เอ็ม ที สิบห้า มันก็คือ ถ้าเราพูดกันง่ายๆ มันคือ M slash ตัวใหม่หรือเปล่า ต่อไปครับ เรื่องข้อแตกต่างในการใช้งานเรื่องของไฟหน้าครับ ข้อแตกต่างคือ ไฟหน้าของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ย เวลาเราขี่ตอนคืนนะนะ มันจะสว่างมากกว่าไฟหน้าของ M slash ครับ จริงๆ ก็คือสว่างมากนะครับ มันจะเป็นไฟแบบกลมๆแบบนี้มาให้นะครับ ส่วน M slash ก็จะเป็นไฟ แบบนี้นะครับ ของ M slash ก็สว่างนะ ก็ใช้ได้ แต่ว่า เอ็ม ที สิบห้า ก็ สว่างมากกว่าเยอะ ต่อไปจะเป็นตำแหน่งของประกับครับ มันก็จะเยื้องๆกันนิดหน่อย ตำแหน่งของสายประกับ เอ็ม ที สิบห้า นะ เอ้ย โทษทีครับ ตำแหน่งของสายประกับ M slash เนี่ย มันจะเหมือนว่า มันจะเกือบเกือบสี่สิบห้า องศานะครับ ตำแหน่งที่มันยกขึ้นมา ส่วนของ เอ็ม ที สิบห้า มันเป็นตำแหน่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เนี่ยครับ มันจะตรงไปเลย มันจะไม่ได้ยก แบบ สี่สิบห้า องศาเหมือนของ M slash นะครับ อันนี้จากจุดสังเกตที่ผมสังเกตดู เออ เขาก็ทำแตกต่างกันมา แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้สายมันมา ลุงลังตรงฝากระปุกน้ำมันเบรกหน้าหรือเปล่า เพราะเวลา service จะได้ไม่ต้องมาบัง เนี่ยครับ แบบของ M slash มันก็จะมา พัวพันกับฝากระปุกน้ำมันเบรกหน้าหน่อย แต่ว่าอันนี้ของผมเก่าแล้วนะ ดูน็อตขึ้นขี้สนิม ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะตัวนี้มันเสียอยู่ ก็คือตอนนี้ เบรกหน้าของ M slash ผมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ละ ผมก็จะว่าจะซื้ออันนี้มาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอปีใหม่ เนี่ยครับ เขาก็ ทำหลบนะครับ เออ มันก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะ ที่เขาปรับเปลี่ยนมาให้นะครับ อันนี้เราก็เปิดสบายหน่อย ไม่มีสายอะไรมา กั้นอะไรนะครับ ยุ่งยาก ต่อไปครับ ที่ต่างกัน ตำแหน่งของน็อต รูน็อตยึดโช้คหน้า ของ M-Slash ที่เราคุ้นเคยกันครับ รูน็อตยึดโช้คเนี่ยครับ ก็จะอยู่ด้านข้าง อยู่ด้านข้างทั้งบนและล่าง ของทั้งซ้ายและขวา แต่ของ เอ็ม ที สิบห้า ด้านล่างครับ รูน็อตยึดโช้คหน้าด้านล่าง จะอยู่ด้านหน้าครับ ทั้งซ้ายและขวา ส่วนยึดด้านบนก็จะอยู่ด้านข้างเหมือนเดิม แบบเดียวกับ M-Slash ขนาดโช้คผมไม่แน่ใจว่าเท่ากันหรือเปล่า แต่ดูจากตาเปล่าแล้ว น่าจะมีขนาดเท่ากันนะครับ และต่อไป จะเป็น รูปทรงของเฟรมครับ คือ รูปทรงของเฟรมเนี่ยที่ปิดเครื่องยนต์ของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยเขาจะเปิดเปลือยมา นี่นะครับ ช่วงนี้เขาจะเว้นช่องว่างไว้ ให้เราสามารถเห็นสายหม้อน้ำ เห็นสายไฟอะไรต่างๆนะครับ ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็จะเป็นคางหมูเลยนะครับ ซึ่งจะเว้นช่วง แต่ของ M-Slash ครับ เขาจะปิดมามิดชิดกว่า เนี่ยครับ เราจะมองไม่เห็นสายหม้อน้ำเลยนะ นี่ ช่วงนี้ เราจะมองไม่เห็นเลย คางหมู หรือที่เรียกว่าอกนั่นแหละครับ มันก็จะเชื่อมติดกันกับเฟรมเลยนะครับ แล้วก็จะปิดช่วงสายหม้อน้ำพวกอะไรไว้นะครับ ซึ่งก็เขาออกแบบมาให้กันความร้อนนั่นแหละนะครับ ก็จะต่างกันช่วงนี้ก็คือจะไม่ได้เปลือยฝาข้างเครื่องแบบของ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ ที่ต่างกันอีกก็คือหม้อพักของน้ำยาหล่อเย็นของ M-Slash เนี่ย เราจะเช็คระดับน้ำยาหล่อเย็นได้ คือเราต้องใช้ความสามารถหน่อยครับ มีไฟฉายหรือว่าเปิดแฟลชมือถือนะครับ ส่องเข้าไปดูตามช่องนะครับ ตามช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ ถ้าเราขี้เกียจถอดเปิดเฟรมมาเนาะ อืม มันก็จะดูยากเพราะว่าเฟรมเขาทำมาปิดบังหมดเลย ส่วนมากผมจะดูใต้ช่องนี้นะ เนี่ย นี่ ใต้ ใต้ช่องนี้เอาไฟส่องเข้าไป หรือเปิดแฟลชมือถือส่องเข้าไป มันจะมีระดับที่กระปุกหม้อพักบอกอยู่ แต่ของ เอ็ม ที สิบห้า ครับ เขาได้ย้ายมาให้เราแล้ว ให้เราดูระดับแล้วก็เช็คง่ายๆเลย ของ เอ็ม ที สิบห้า จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ใกล้กับที่ ตบเกียร์เราเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ กระปุก แล้วเรามองเข้าไปดีๆ เราก็จะเห็นระดับเลยครับ เรามานั่งมองตรงนี้ ไม่ต้องเปิดแฟลชนะครับ ไม่ต้อง เอียงก้มอะไรให้ยุ่งยากครับ นี่เขาก็ เก็บรายละเอียดทำมาให้เราแบบ เนาะ ทำอะไรง่ายขึ้นนะ เป็นบางจุด ต่อไปครับที่ผมเห็นเด่นๆเลยก็คือ ท่อไอเสีย ของ เอ็ม ที สิบห้า จะมาในรูปแบบนี้แล้วนะครับ จะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ จะเหมือนกับ R จะเหมือนกับ New อาร์ สิบห้า แล้ว เนี่ยครับ ก็ดูสวยดี ครับ ก็จะเป็นแบบใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่กันความร้อนนะครับ จะมี ตรงช่วงหัว แล้วก็ตรงช่วงท่อมาให้ ส่วนคอท่อก็จะดูใหญ่แล้วก็ล่ำๆนะครับ แล้วก็จะมีผมไม่แน่ใจว่าเป็นแคทพักหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็เรียกสุ่มไป เนี่ยครับ อันนี้คือท่อเดิมๆนะครับ คือผมก็ชอบนะ เพราะว่า รูปทรงท่อมันก็เป็นแบบใหม่แล้ว แต่ของ M slash นะครับ ก็จะเป็นรูปทรง ก็คือที่บ้านผมเนี่ย จะมี Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวแรกเลย คันหนึ่ง เนี่ยครับ ผมว่าท่อมันเหมือนกันเลย ท่อมันเหมือนกับ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป๊ะนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่คอท่อของ M slash เนี่ย คอท่อจะทำมายาวกว่า นะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันครับ เครื่องอะไรรูปทรงคล้ายกันหมดเลยครับ รูถ่ายน้ำมันเครื่อง และที่แตกต่างกันเด่นๆ อย่างที่เราเห็นได้ชัดเลย นอกจาก ท่อไอเสียก็คือบังโคลนครับ บังโคลนด้านในครับของ M slash นะครับ จะให้มายาวกว่า จะกันโคลนที่กระเด็นเปื้อน ใต้รถเนี่ย ได้มากกว่าของ เอ็ม ที สิบห้า เอ็ม ที สิบห้า นะครับดู ให้มาแค่เนี้ย คือเหมือนไม่ได้ให้กันอะไรเหมือนแค่ กันเศษโคลนอะไรกระเด็นเข้าไปในโช้คเฉยๆครับดูครับ ให้มาสั้นกุจุ <laughs> แต่ก็น่ารักดีนะ อืม มันก็ อืม มันก็เข้ากับทรงรถมันนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ฟิลในการขับขี่ มันก็จะต่างกันแน่นอนแหละครับ ระหว่าง M slash กับ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ย ของ M slash เนี่ย เวลาเราขี่เนี่ย ผมรู้สึกว่า M slash เนี่ย มันมีน้ำหนักมากกว่า เอ็ม ที นะครับ มันจะหนักกว่านั่นแหละ ส่วน เอ็ม ที ก็จะเบากว่า M slash นะครับ แล้ว เอ็ม ที มันจะออก feel ไป แบบว่า นิ่ม ส่วน M slash มันก็ จะออก feel แบบ นิ่มในช่วง แรกๆดีกว่า ส่วน รอบปลายมันก็จะเหมือนกับว่า มันจะกระด้างหน่อย มันจะไม่นิ่มเหมือน เอ็ม ที สิบห้า นะครับ เอ็ม ที สิบห้า จะนิ่มกว่า แล้วก็ช่วงของการขี่เลี้ยว ยูเทิร์น ของ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ย มันจะทำวงเลี้ยวได้แคบกว่า M Slash นะครับ อืม เหมือนว่ามันจะคล่องกว่าเวลาเลี้ยว M Slash ก็จะทำวงเลี้ยวกว้างมากกว่า เอ็ม ที นะครับ ต่อไปครับ เป็นเรื่องของระบบมัน ซึ่งผมก็ไม่มีความรู้หรอกนะ แต่ว่า เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยจะมีระบบวาล์วแปรผันครับ วาล์ว วี วี เอ เลยมาให้แล้ว ส่วน M Slash เนี่ยก็จะไม่มีนะครับ ระบบวาล์วแปรผันนะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับที่ผมพอจะจับจุดแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูกันได้นะครับ ระหว่าง M Slash หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ เอ็ม ที สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ จากการใช้งานของผม ผมก็ว่าก็ใช้งานดีทั้งคู่นะครับ ที่ผมซื้อสองคันนี้มาใช้ก็เพราะว่าผมชอบครับ เพราะว่ามันก็ขี่สบายดี อีกอย่างหนึ่งเวลาขี่ทางไกลนะครับ สองคันนี้นะครับ ปวดตูดทั้งคู่ครับ ผมก็ขี่ไม่ไกลมากนะก็เน้นขี่ทำงานไปกลับรวมกันก็ แปดสิบ โล ไป สี่สิบ กลับ สี่สิบ นะครับ สิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง อย่างโซ่สเตอร์นี่ก็บางทีก็ปีละครั้ง สองปีครั้งนะครับ ก็อยู่ที่เราดูแล ล่าสุด M Slash เนี่ยผมก็เปลี่ยนโซ่สเตอร์ไปนะครับ เปลี่ยนเอง ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ ยากตอนใส่ครับล้อหลัง เพราะว่าเราต้องประคองเบรกหลังด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำชำนาญแล้วก็อาจจะไวมากขึ้นนะครับ แล้วก็การถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็ทำเองนะครับ ผมก็เคยทำคลิปลงไป ก็ดูแลรักษาไม่ยากครับ อยู่ที่เรา เราดูแลเขาดีเขาก็อยู่กับเรานานครับ แล้วก็เรื่องของยางนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนยาง ถ้าเราจะเอาแบบยาวๆหรือว่าจบนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ของ ไอ อาร์ ซี เนาะ หรือว่า Pirelli ก็ได้ก็ทนดี เนาะก็พี่เพื่อนที่ทำงานผมก็ ใส่ของ Pirelli นะครับ แต่ราคาก็จะสูงหน่อย สี่พันเจ็ดร้อย มั้ง แต่ก็นิ่มเลยอะ ผมใส่ใส่ผมใช้ยาง ไอ อาร์ ซี แล้วไปลองขี่ของเพื่อนที่ใส่ Pirelli โอ้โห คือยางของเขาคือนิ่มมาก นิ่มกว่ายางของผมอีก มันแบบ เรารู้สึก feel ได้เลยนะครับ นะก็แล้วแต่งบของแต่ละคน แล้วก็เรื่องของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ รถผมเนี่ยผมจะ สองปีถ่ายหนึ่งครั้งนะครับ แต่ครั้งล่าสุดนะครับที่ทำคลิปถ่ายหล่อเย็นของ M Slash ไป อันนั้นคือเกินสองปี <laughs> ผมมานับเวลาแล้วก็ดูปฏิทินดูแล้ว มันเกินสองปีครับ เพราะว่าเวลาขี่ไปอ่ะ มันขึ้นเตือนอ่ะ เออ แบบเวลาผมขี่ไปทำงานช่วงบ่ายอย่างเงี้ย คือมันขึ้นสัญลักษณ์แบบ ร้อนจัดๆอ่ะ คือว่า มันขึ้นเป็นรูปสีแดงเป็นรูปหม้อน้ำเตือนว่าคุณต้องจอดพักก่อนนะ เออ ผมถ่ายออกมาแบบ มีแต่น้ำเปล่า <laughs> ไม่มีน้ำยาหล่อเย็นที่เป็นสีเขียวแล้ว เออ อันนี้คือผมใช้สีเขียวนะครับ แต่ว่าของเดิมโรงงานมันผมไม่แน่ใจว่าเป็นสี ฟ้าหรือว่าเป็นสีชมพูนะ ก็แล้วแต่เราสะดวกใช้นะครับ แต่โดยรวมมันก็ใช้ได้เหมือนกัน อืม ผมลืมให้ดู จอแสดงผลของ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ ที่บอกว่า มันเป็นยังไง เปิดให้ดูครับ ก่อนที่จะจบคลิป ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากผมจะขี่ตอนคืนนะ เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยครับ มันจะมี บอกเกียร์ให้เรานะครับ ของ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ แล้วเวลาเราจะดูเวลาเนี่ย เราก็ต้องสมมุติว่าเราจับ เลขทริปอยู่ใช่ไหม เราก็ต้องกดตุ่มนะครับ เพื่อที่จะไปดูนะครับ ซึ่งมันก็จะยุ่งยากกว่าของ M Slash อย่างของ M Slash เนี่ย มันก็จะ แสดงผลครบให้เราดูปืดเดียวเลย ถึงจอมันจะเล็กกว่านะครับ นั่นแหละครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นรถที่น่าใช้ทั้งคู่นะครับ ผมให้ดูสองคันคู่ก่อนนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อย ซึ่งผมไม่ได้ทำการ ตัดอะไรเลยนะ แบบคลิปยาวๆเรียวๆเลยนะครับ ยังไงก็ชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ